สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอาคนสวยสาวเมืองขอนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อามาเดินเล่นที่ทุ่งทานตะวันค่ะ ก็เลยจะมาพูดถึงคลิปวิดีโอต่อจากที่ เคยพูดไว้เรื่องเกี่ยวกับการทำวีซ่าแต่งงานนะคะ หลังจากที่เราได้วีซ่าแต่งงานแล้วค่ะ มาถึงเยอรมันนะคะ เราต้องทำอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไป รับชมรับฟังได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจะพูดอาจะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวอาหาที่นั่งก่อนค่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ วันนี้อากาศหนาวค่ะ ค่ะหลังจากที่เรามาถึงเยอรมันแล้วนะคะ ประมาณ สองสาม วันค่ะ ก่อนวันแต่งงานนะคะ ทาง อำเภอค่ะ ทางเขตทาง Standesamt ค่ะ เขาจะเรียกเราเข้าไป อำเภอค่ะ เข้าไปอะไรเหรอ เข้าไปนัดพูดคุยค่ะ เอ่อ เกี่ยวกับ เรื่องพิธีการวันวันแต่งงานนะคะ เอ่อ เรียกเราไปนัดคุยค่ะ ว่าเราจะเปลี่ยนนามสกุลตาม คู่สมรสไหมอะค่ะ เขาก็จะ พูดเกี่ยวกับว่าในพิธีมีอะไรบ้างค่ะ อันนี้ถ้าใครพอฟังฟังฟังเยอรมันได้อะค่ะ ก็ไม่ต้องใช้ล่ามนะคะ เพราะว่าตอนแรกอาก็ก็กังวลเหมือนกันว่าจะเข้าใจไหม แต่ว่าเขาก็ อธิบายเกี่ยวกับ การเปลี่ยนนามสกุล นามสกุลก่อนแต่งงานหลังแต่งงานอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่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 ได้มีอะไรยากค่ะ แล้วก็เขาก็จะพูดเกี่ยวกับกระบวนการพิธีการ วันแต่งงานค่ะ ว่าว่าเราต้องทำอะไรบ้างค่ะ ค่ะพอวันแต่งงานเสร็จ พอวันแต่งงานนะคะ เขาก็จะให้เอกสาร ลีดรายการมาว่าเราต้องทำอะไรบ้างค่ะ พอวันแต่งงานเขาก็จะให้เราจดทะเบียนสมรสค่ะ แล้วก็เซ็นปกติค่ะ แล้วก็พอหลังจดทะเบียนสมรสเสร็จนะคะ เราจะต้องเอาทะเบียนสมเอ่อ <laughs> ทะเบียนสมทะเบียนสมรสนะคะไปรับรองก่อนนะคะ เอ่ออาขอดูโพยเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมากค่ะ เราจะ เอาชื่อให้แฟนค่ะ เอาชื่อเราอะเข้าทะเบียนบ้านของแฟนค่ะ ไปที่เอ่อ เขาเรียกว่า Einwohner ค่ะ เอา ไอ Einwohner Meldeamt ทำการอันนี้ทำการนัดหมายก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาชื่อเราเข้าทะเบียนทะเบียนสมรสค่ะ หลังจาก จดทะเบียนสมรส หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ให้เอาชื่อเข้า ทะเบียนบ้านของแฟนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการรับรองทะเบียนสมรสค่ะ มีชื่อว่า บิเกา บิกุ้ง แด แอฮอยคุนเดอรับรองทะเบียนสมรสนะคะ อันนี้เราส่งเมลไปถามเขานะคะ ส่วนส่วนตัวของอานะ อาไม่แน่ใจว่าเขตอื่นเขาจะทำยังไงนะคะ เราส่งเมลไปถามที่ ซาเคนค่ะ ซาเคนอันฮาวลันเดอร์ เฟเวลเฟเวลทุง ทุงอัม เราอันนี้ส่งเมลไปถามเขาค่ะ เขาให้อาส่งทะเบียนสมรส ส่งทางไปรษณีย์ค่ะ จ่ายที่หน้าหน้าหน้าตู้ไปรษณีย์ของสำนักงานได้เลยค่ะ อาก็ไปส่งอันนี้ที่เมืองบักเดอร์บวกนะคะ รอเอกสารรอเขารับรองเอกสารเสร็จค่ะ เขาจะส่งกลับมาให้เราค่ะ อันนี้ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ หลังจากที่เราได้รับรองทะเบียนสมรสเสร็จแล้วนะคะ <coughs> เราก็จะไปทำบัตร พำนับชั่วคราวค่ะ เราจะไปที่ Amt für Migration นะคะ Amt für Migration เอ่อคือศูนย์อพยพค่ะของอคนต่างชาตินะคะ อันนี้เราจะไปทำวีซ่าระยะยาวนะคะ เราไปกรอกเอกสารที่ที่ ที่สำนักงานเลยค่ะ จ่ายค่าธรรมเนียมไปหนึ่งร้อยยูโรค่ะ อาจ่ายไปหนึ่งร้อยยูโร อันนี้นัดหมายก่อนนะคะ นัดหมายกับทาง Migration นะคะ นัดหมายก่อน แล้วก็เขาก็จะให้ วันเวลาเราไปยื่นเอกสารนะคะ อันนี้ใช้ใช้เป็นเล่มพาสปอร์ตของเราอย่างเดียวนะคะ ตอนที่อาไปเขาก็จะให้สแกนนิ้วมือค่ะ แล้วก็ สแกนม่านตาค่ะ แล้วก็กรอกเอกสารทั่วไปอะค่ะ อันนี้อารอเอกสารประมาณเดือนครึ่งค่ะ แล้วก็มีเอ่อหลังจากที่เราเอาชื่อเข้าทะเบียนทะเบียนบ้านเสร็จอะค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ จะมีหนังสือหนังสือจากเออ เขาเรียกว่า หนังสือการจ่ายภาษีอะค่ะ ส่งมาให้ให้ให้เราที่บ้านนะคะ ส่งมาจากกระทรวงการคลังของรัฐอะค่ะ Steuern Steuern ยังไม่ได้ทำงานเลยค่ะ ภาภาษีภาษีมาถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วก็ พอเราได้รับรองทะเบียนสมรสเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำทะเบียนสมรสไปแปล ในกรณีในกรณีอันนี้คือก็คือว่าอาจจะเปลี่ยนนามสกุลตามแฟนนะคะ เราจะนำทะเบียนสมรสไปแปลนะคะ แล้วก็ทำหนังหนังสือมอบอำนาจให้ญาติที่ไทยค่ะดำเนินการแทนเรานะคะ เพราะว่าเราไป ทำที่นู่นไม่ได้ค่ะ แล้วอีกอย่างช่วงนี้เป็นโควิดนะคะ แต่ว่าถ้าใครถ้าใครไม่รีบก็กลับบ้านค่อยไปทำเองก็ได้ค่ะ จะจะได้ไม่ จะได้ไม่เสียเที่ยวหลายรอบค่ะ แต่ว่าพอดีอาอาคิดว่าอาไม่น่าจะกลับไทยนานอีกนานนะคะ อาก็เลยจะดำเนินเรื่องมอบอำนาจให้ คนที่ญาติที่ฝั่งไทยค่ะดำเนินการให้นะคะ ค่ะเราหลังจากที่เราหลังจากที่เราได้ทะเบียนสมรสเรารับรองทะเบียนสมรสเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเอาทะเบียนสมรสไปแปลนะคะ แปลเป็นภาษาไทยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แปลกับ Übersetzung ที่ได้รับการยอมรับจากสถานทูตสถานทูตทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้จ่ายค่าแปลไป สามสิบห้า ออยค่ะ อันนี้รอประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการแปลเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ส่งเมลไปถามสถานทูตหรือว่ากงสุลไทยนะคะ ที่เบอร์ลินนะคะ ทำการนัดหมาย สถานทูตมีสองที่นะคะ ตอนนี้ ที่แฟรงก์เฟิร์ตกับเบอร์ลิน อาไม่แน่ใจว่าที่มุนเชียนมีหรือเปล่า แต่อาขับรถไปที่เบอร์ลินค่ะ เพราะว่าเบอร์ลินจะใกล้กว่า ถ้าไปแฟรงก์เฟิร์ตประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ ไปเบอร์ลินก็ประมาณชั่วโมงนิดๆค่ะ ชั่วโมงครึ่งค่ะ ค่ะ แล้วส่งเมลไปถามเขาก่อนค่ะว่าเเราจะจะทำหนังสือมอบอำนาจให้ญาติที่ไทยค่ะดำเนินการให้ค่ะ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เขาก็จะให้เราเตรียมเอกสารนะคะ ข้อหนึ่งก็จะมีทะเบียนสมรสพร้อมแปลไทยนะคะ สองแล้วก็สำเนาพาสปอร์ตค่ะ สอง สองแผ่นค่ะ พร้อมตัวจริงนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของเราค่ะ พร้อมตัวจริงนะคะ แล้วก็สี่สำเนา สำเนาทะเบียนบ้านหรือสำเนาบัตรประชาชนของคนที่เรามอบอำนาจให้ไปทำแทนนะคะ ฝั่งไทยค่ะ สำเนาบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านของญาติเราฝั่งไทยอะค่ะ อย่างละสองเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขามันก็จะมีใบคำร้องค่ะ เขาจะให้เรากรอกปริ้นออกมาค่ะ แล้วเราก็กรอกด้วยลายมือค่ะ ไม่ไม่ไม่พิมพ์นะคะ เขาก็ในนั้นก็จะมีรายละเอียดค่ะ เดี๋ยวอาจจะขึ้นขึ้นโน้ตไว้ให้นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ การมอบอำนาจหนึ่งเรื่องค่ะ จ่ายไปสิบห้ายูโรนะคะ การมอบอำนาจสองอย่างจ่ายสามสิบออย ตอนที่อาไป สถานทูตอะค่ะ ทำไปทำใบมอบอำนาจเพื่อที่จะให้ญาติฝั่งไทยดำเนินการแทนเราเปลี่ยนนามสกุลให้เราค่ะ อาจ่ายไปเจ็ดสิบห้ายูโรค่ะ อันนี้อาไม่แน่ใจว่าเขาสแตมป์เอ่อ เป็นสแตมป์สองรอบหรือเปล่าของสถานทูตแล้วก็ของกงสุลนะคะ รับรองรับรองเอกสารของเราค่ะสองรอบอาจ่ายไปเจ็ดสิบห้ายูโร เออแล้วก็เอกสารก็จะมีสำเนาพาสปอร์ตแฟนค่ะ สองฉบับนะคะ แล้วก็อีกอย่างเราต้อง เอาแฟนนะคะไปด้วยค่ะ เพราะว่าแฟนจะต้องเป็นคนเซ็นยินยอมให้เราเพื่อที่มันจะมีใบกรอกค่ะ เดี๋ยวอาจจะขึ้นให้ให้ดูนะคะ เขาจะให้แฟนเซ็นค่ะ ว่ายินยอมให้เราใช้นามสกุลตามแฟนไหมค่ะ แล้วเราก็จะสามารถดำเนินการได้ค่ะ เพราะว่าถ้าแฟนไม่ไม่ไปเซ็นค่ะ เราก็ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนนามสกุลตามแฟนค่ะ ขั้นตอนการทำหนังสือมอบอำนาจหรือหนังสือมอบอำนาจที่เราจะให้ญาติฝั่งไทยดำเนินการแทน ส่งใบคำร้องที่เรากรอกเสร็จค่ะ ใบคำร้อง ขั้นตอนที่อาพูดมา อาก็คือพูดเอกสารเกี่ยวกับเอกสารคร่าวๆนะคะ ขั้นตอนแรกพอเรากรอกเอกสารที่เมลทางสถานทูตส่งมาให้เราค่ะ เราสอบถามเขาก็จะให้เรากรอกเอกสาร อันนั้นเราก็ปริ้นมาค่ะ ทีนี้เราก็จะส่งสำเนาของญาติฝั่งไทยค่ะ สำเนาบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านก็ได้ค่ะ แล้วก็เอกสารที่เรากรอกค่ะ แล้วก็ใบ ใบทะเบียนสมรส ตัวจริงพร้อมใบแปลค่ะ เราจะส่งไปในเมลของสถานทูตก่อนนะคะ เขาจะตรวจสอบ ข้อมูลของเราค่ะ ว่าคนที่เรามอบอำนาจให้กับมีตัวตนไหม แล้วก็ เรากับแฟนเรานี้มีตัวตนไหมในทะเบียนราษฎร์นะคะ พอเขาตรวจสอบเสร็จเขาก็จะส่งเมลมาหาเรา หรือบางทีเขาก็จะโทรมานะคะ ส่วนอาเขาโทรมาค่ะ เพราะว่าเพราะว่าอาเอ่อเขียนนามสกุลแฟนค่ะ อาใส่เอ่อซอโซ่กลัน แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องมีก็ได้ แต่ว่าอา อาใส่ค่ะเขาเลยโทรมาถามแล้วเขาก็บอกว่าเออถ้าสมมุติว่าคุณจะใช้นามสกุลแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมเอกสารนะคะ เตรียมเอกสารอันนี้ก็คือว่าเราจะ ไปที่สถานทูตค่ะ เขาก็อันนี้วันเวลาเรากำหนดเองนะคะเขาถามว่าจะไป เปิดวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ถ้าไปก็พยายามไปเช้าๆหน่อยค่ะ ถ้าใครบ้านไกลก็ก็น่าจะไปค้างคืนที่นู่นนะคะ เพราะว่ามันมันก็ไกลนะคะ เอกสารที่เอ่อ ที่อากล่าวมาข้างต้นข้างต้นนะคะ เราเอาไปที่สถานทูตหมดเลย ตอนแรกเราจะส่งให้เขาตรวจสอบก่อนนะคะเอ่อที่เราจะส่งส่งเมลไปให้เขาดูก่อนนะคะ มีสำเนาสำเนาบัตรประชาชนเราค่ะ แล้วก็เอ่อ ทะเบียนสมรสพร้อมแปลแปลเป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็สำเนา บัตรประชาชนสำเนาหรือว่าเป็นสำเนาทะเบียนบ้านก็ได้นะคะ ฝั่งฝั่งไทยค่ะของญาตินะคะ ส่งไปให้เขาตรวจสอบก่อน แล้วจากนั้นเขาก็จะให้เราทำการนัดหมายเวลาค่ะ เพื่อที่เราจะไป ทำหนังสือมอบอำนาจที่สถานทูตค่ะ พอไปถึงสถานทูตอะค่ะ เดี๋ยวอาจจะขึ้นขึ้นให้ดูนะคะ ว่ามันมีเอกสารอะไรบ้างที่เราจะต้องเอาไปตอนที่เราไปทำหนังสือมอบอำนาจนะคะ ค่ะพอพอเราอาไปตอนเก้าโมงอะค่ะ เขาก็จะให้เรา ช่วงอาไปมันเป็นโควิดค่ะ เขาจะให้เราเข้าไปคนเดียวก่อนค่ะ เพื่อที่ไปยื่นเอกสาร แล้วก็เขาก็ให้เรากรอกเอกสาร เตรียมเอกสารอย่างละสองชุดนะคะ เอ่อให้ก๊อปปี้ไปเลยค่ะ เพราะว่าที่สถานทูตเขาจะไม่ไม่มีที่ก๊อปปี้ให้นะคะ เขาไม่รับก๊อปปี้ให้ค่ะ เราเตรียมไปเลยค่ะ ถ้าแบบว่าเผื่อเผื่อกันพลาดค่ะ เตรียมไปก๊อปปี้ไปอย่างละ สามถึงสี่ แผ่นก็ได้ค่ะ อาปริ้นอาก๊อปปี้ไปเอกสารอย่างละสี่แผ่นค่ะ แต่ว่าเขาจะเอาแค่อย่างละ อย่างละสองแผ่นสองชุดอะค่ะ พอเราเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้ว เอออาลืมไปค่ะ ตอนที่ที่ให้แฟนเซ็นยินยอมให้เราเปลี่ยนเอ่อให้เราเปลี่ยนนามสกุลด้วยอะค่ะ มันจะต้องมีพยานสองคนนะคะ แต่ว่าเขาเขาไม่ค่อยเคร่งอะค่ะ เอามาเซ็นที่บ้านก็ได้ค่ะ ให้ญาติให้ญาติแฟนเซ็น หรือว่าคนรู้จักเราเซ็นค่ะ ที่เราที่ รู้จักแฟนกับรู้จักตัวตนเราค่ะ ให้เซ็นนะคะ จะเขาจะใช้พยานสองคนนะคะ ค่ะหลังจากที่เรา ทำหนังสือมอบอำนาจที่สถานทูตไทยค่ะ ที่เบอร์ลินนะคะ ที่กงสุลนะคะ กงสุลกับสถานทูตมันจะอยู่ด้วยกันเลยนะคะ อันนี้เขาก็จะสแตมป์ให้เรา พอจากนั้นเราก็จะส่งเอกสารไปที่ไทยนะคะ เอกสารทั้งหมดเลยค่ะ ตัว ทะเบียนบ้านด้วย เออโทษค่ะ ทะเบียนสมรสตัวจริงด้วยนะคะ พร้อมใบแปล ส่งไปให้ญาติที่ไทยดำเนินการให้ค่ะ พอไปถึงที่ไทยค่ะ เราจะไปที่เอ่อเราจะนำเอกสารทุกอย่างค่ะ ไปรับรองที่กงสุลหลักศรีนะคะแจ้งวัฒนะค่ะ มันจะมีกงสุลหลักศรีแจ้งวัฒนะค่ะ แล้วก็เชียงใหม่สงขลาอุบลราชธานี แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที คลองเตยนะคะ มีห้า ห้าที่ค่ะ อันนี้อาส่งเมลไปสอบถามที่กงทุนเออกงทุน โทษค่ะ กงสุลหลักสี่ที่ไทยนะคะ ที่แจ้งวัฒนะเขาบอกว่าค่าธรรมเนียมต่อหนึ่งตาประทับอะค่ะสองร้อยบาทแต่อาไม่รู้ว่าเขาจะประทับตากี่อย่างว่าเอกสารที่อาส่งไปก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ ค่ะ เอ่อ ตอนนี้อากำลังส่งเอกสารไปที่ไทยนะคะ พอดีอาส่งไปประมาณสองอาทิตย์แล้วยังไม่ได้รับปกติแฟนที่แฟนอาส่งเอกสารไปให้อะค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะได้รับแล้ว อาไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุเกิดเหตุเกิดที่เยอรมันหรือว่าเหตุเกิดที่ไทย พอเอ่อส่งเมลไปถามที่เยอรมัน เยอรมันก็บอกว่าส่งไปแล้ว แต่ว่าที่ไทยไม่รับเอกสาร พอเอ่อเมลไปถามที่ไทยที่ไทยก็บอกว่าเอ่อเอกสารยังไม่นำเข้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเอกสารอาจะถึงประมาณ ประมาณกี่กี่วัน ข้างต่ำก็สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ค่ะ เรามาลุ้นกันว่าเอกสารจะหายไหม ถ้าไม่หายก็ ก็โชคดีไปค่ะ แต่ว่าถ้าหายแล้วก็ทำใหม่ เอ่อขั้นตอนคร่าวๆการที่เราไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ เปลี่ยนสถานะสมรสนะคะ ฝั่งไทยนะคะ เราต้องนำเอกสารที่ที่ข้างต้นที่อากล่าวมาค่ะ ส่งไปให้ญาติที่ไทย แล้วก็เอาไปรับรองที่เอ่อกงสุลนะคะ ที่อากล่าวไปค่ะ มีกงสุลไทยหลักสีแจ้งวัฒนะค่ะ มีเชียงใหม่สงขลานะคะ อุบลราชธานี แล้วก็คลองเตย เอ็ม อาร์ ที นะคะ ไปที่ไหนก็ได้นะคะ อันนี้พี่เขาบอกว่าไม่ต้องนัดหมายค่ะ เข้าไปสแตมป์ได้เลย พอเราสแตมป์เสร็จแล้วก็เอาเอกสารที่ได้รับการสแตมป์ค่ะจากกงสุลนะคะ ไปที่อำเภอบ้านเราค่ะอำเภอไปที่ที่ชื่อเราอยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ ให้ตามอำเภอนะคะ แล้วก็จะทำใบมอบอำนาจให้ญาติฝั่งไทยค่ะ ไปดำเนินการให้นะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลให้เรา พอเปลี่ยนนามสกุลเสร็จปุ๊บเขาก็ให้เขาเอาเอ่อเอกสารการเปลี่ยนนามสกุลนะคะ สถานะสมรสใบคอรอ เขาเรียกว่าใบอะไรอะ สถานะ สถานภาพเอ่อของเราอะค่ะ แล้วก็ทะเบียนสมรสแล้วก็พร้อมใบแปล ส่งกลับมาให้เราที่เยอรมันค่ะ เพื่อที่เราจะไปทำ พาสปอร์ตค่ะ พาสปอร์ตเล่มใหม่เปลี่ยนชื่อนามสกุลตาม ทะเบียนสมรสนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าสมมุติว่าอาดำเนินเรื่องเกี่ยวกับเอกสารฝั่งไทยเสร็จนะคะ แล้วอาไปทำพาสปอร์ต ตัวใหม่อะค่ะ ที่ ที่สถานทูตอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวอาจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เออมันต้องมีกระบวนการอะไรบ้างยังไงยังไงนะคะ แล้วอาจะมาเล่าเกี่ยวกับฝั่งไทยค่ะ ว่าต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะ เสียค่าเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อาหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับคนที่กำลังทำเรื่องทำวีซ่าทำเรื่อง วีซ่าแต่งงาน ที่จะมาอยู่ที่เยอรมันนะคะ เอ่ออันนี้อาก็จากประสบประสบการณ์ของตัวอาเองนะคะ บางทีข้อมูลมันอาจจะแบบว่าไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันขึ้นอยู่กับ แต่ละเมืองแต่ละเขตนะคะ อันนี้ก็ไว้ มาพูดวันนี้ก็เพื่อไว้ให้เป็นแนวทางนะคะ ในการแบบว่าทำเอกสารนะคะ แต่ส่วนมากถ้าจะให้แน่ใจอาอาแนะนำให้ สอบถามทางเขตที่แฟนอยู่หรือว่าที่ ตัวที่เรา เมืองที่เราจะไปอยู่อะค่ะ เพื่อความแน่ใจนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe ให้อาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ เรื่องง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอาจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ แดดร่มลมตก